ฮัลโหล ขอสวัสดีเลยขออัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะนี่อยากมาแชร์ประสบการณ์การไปสัมภาษณ์มานะคะ สัมภาษณ์อะไรหลายๆคนอาจจะงงเนาะ ก็ใครติดตามนีมาก็จะรู้ว่าตอนนี้นะคะนีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ซึ่งนีอยู่ม.6 แล้วนะคะ แล้วปีนี้มันเป็นเหมือนช่วงรอยต่อระหว่างม.6 กับมหาลัย ซึ่ง น้องนีนะคะก็มีเป้าหมายที่เล็งไว้ และโรงเรียนของนีนะคะ ก็มีเหมือนกับมีโอกาสมีโควต้ามีอะไรเงี้ยให้นีได้ยื่นที่นี่นะคะ จริงๆอะ ถ้าพูดกันจริงๆ คนอื่นจะมองว่ามหาลัยบางมหาลัยคือง่ายมากนู่นนี่นั่นไม่ต้องนี่ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ เหมือนพอเราได้โอกาสเรารับโอกาสไว้มันก็ดีกว่าใช่ไหม นีก็เลยรับโอกาสนี้ไว้นะคะ ด้วยการแบบว่าสมัครนู่นนี่นั่นกับทางอาจารย์ก่อนนู่นนี่นะคะ แล้วก็พอมีทางรอบ port ของมหาลัยนี้เนี่ยกลับมาอีกทีนึงนี่ก็เลย จัดการยื่น portfolio ไป เอ้ยไม่ใช่ยื่น port เหมือนยื่นสมัครไปนะคะ พอเขาสนใจเขาก็จะเรียกสัมภาษณ์เนาะ ซึ่งในวันสัมภาษณ์นะคะ เขา เรียกว่าอะไรอะมีคนที่ถูกเรียกสัมภาษณ์ประมาณ 77 คนในคณะที่นีสนใจนะคะ มี 77 คน แต่ว่าเขาจะรับ จริงๆแค่ 15 คนนะคะ นั่นแหละทุกคน ตอนแรกนีไม่รู้ว่าเขารับแค่ 15 คน เพราะวันนี้ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเลยนะคะ อ่านแค่ว่าเขารับเกรดเท่าไหร่อะไรไงเนาะ เออ อ่านแค่นั้นเลยจริงๆ ทีนี้พอ นีติดรอบสัมภาษณ์ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ได้สัมภาษณ์นี่ คือความฮามันอยู่ที่นีอ่ะทุกคน บอกว่าชื่อของนีคือนีอ่ะชื่อ <laughs> นีขออภัยค่ะนีอ่ะชื่อสุณัฐธินีย์ ชัยมงคล คือนางสาวใช่ไหม แต่ว่าในที่ติดชื่อสัมภาษณ์นายค่ะ ขึ้นนายมาเลยคำนำหน้าว่านาย แล้วนี่ก็แบบ มีใครชื่อนายสุณัฐธินีย์ ชัยมงคลด้วยหรอ หรือชื่อฉันหรือไงอะไรเงี้ย แล้วสรุปก็คือจริงๆมันคือชื่อนีนะคะ แต่แค่คำนำหน้ามันผิดเนาะ ก็เลยเป็นที่ ฮือฮากันไปว่าแบบ เอ๊ะ ชื่อเป็นนายแล้วทำไมคนมาสัมภาษณ์เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละทุกคนก็กรรมการก็มีการถามนะคะว่า เอ้าทำไมชื่อคำนำหน้าเธอเป็นนายล่ะ ถึงว่าทำไมเขามองหาแล้วหาไม่เจอเนาะ ทั้งที่ตรงนั้นก็แบบมีแต่ผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีนายมาเงี้ย แสดงว่าแบบไม่ใช่คนในนี้หรออะไรเงี้ย แต่จริงๆคือนีเองนะคะ ก็เกริ่นมาเยอะแล้ว ทีนี้นีอ่ะสนใจในคณะครุศาสตร์ สาขาประถมศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเนาะ ซึ่งทีนี้ พอติดสัมภาษณ์เขาก็นัดวันสัมภาษณ์ใช่ไหม แล้วก็ไปสัมภาษณ์ตามเวลาวันและเวลาที่กำหนดเนาะ แต่แนะนำนิดนึงว่าใครถ้าจะไปสัมภาษณ์ก็กรุณาไปล่วงหน้าสัก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะ เป็นการเตรียมพร้อมเผื่อแบบหาตึกหาอะไรไม่เจออะไรเงี้ย แต่ละมหาลัยเราก็แบบว่าบางคนอาจจะไม่เคยเข้าไปเลยอะไรเงี้ยทำให้เราไม่รู้ว่าตึกนั้นห้องนั้นอยู่ตรงไหน ก็ควรไปก่อนล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ นั่นแหละทุกคน แล้วก็ เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งที่นี่รู้สึกว่าควรเตรียมที่สุดก็น่าจะเป็น portfolio เนาะ เพราะเรารอบ portfolio นะคะ สัมภาษณ์รอบ portfolio เราก็เอาแฟ้มสะสมผลงานเนี่ย portfolio นะคะ เอาไปให้เขาดู ซึ่งแล้วก็สิ่งที่ควรเตรียมอีกก็คือข้อมูลนะคะ เราควรจำข้อมูลตัวเอง สิ่งที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับตัวเอง หรือว่า เป็น ใบปพก็คือใบเกรดของเรานะคะ อันนี้คือเอาไปด้วยก็ดีนะ อย่างนี้แนบไปในท้าย ของ portfolio นะคะ เพื่อแบบว่าเผื่อเขาอยากรู้เกรดเฉลี่ยข้อมูลวิชาต่างๆว่าเราถนัดหรือไม่ถนัดอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ดูจากตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ที่แนะนำอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือ portfolio นะ อย่างนี้อ่ะคือนี้ก็ใส่แบบปกติเลย แต่นี้จะมีอยู่หน้าหนึ่งที่นี้ขึ้นแบบว่าประมาณว่ากิจกรรมที่ภูมิใจมากที่สุด ก็คือเป็นกิจกรรมที่นี้พร้อมนำเสนอ โดยกิจกรรมนี้จะต้องเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับ สิ่งที่เราจะไปสมัคร สาขาที่เราจะสมัคร แล้วก็คณะที่เราจะสมัครนะคะ อย่างนี้นี่สมัครคณะยื่นของคณะครุศาสตร์ สาขาประถมศึกษา นี่ก็เลย นี่ค่ะ เป็นหน้าที่นำเสนอเกี่ยวกับสิ่งที่ใกล้กับความเป็นครู แล้วก็เหมือนเป็นการบอกว่าเออเนี่ยเรามีประสบการณ์ในด้านนี้นะ เราสามารถทำนี่ได้ แล้วก็อะไรได้อะไรเงี้ย อย่างอันนี้นะคะนี่ก็ เป็นรูปตอนไปค่ายนะคะ ตอนที่นี่เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มีใบประกาศตอนตั้งแต่เป็นเด็กค่ายนะคะ จนเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มีเหมือน เป็นสโลแกนหรืออะไรต่างๆของเราเป็นการนำเสนอเราเนาะ อย่างอันนี้นี่เขียนว่าจากผู้ที่ได้รับสู่การเป็นผู้ให้เนาะ ดิฉันมีโอกาสไปอบรมค่ายอบรมจริยธรรมอิสลามอยู่หลายปี เพราะดิฉันคิดว่าการอบรมเป็นการฝึกในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้และแลกเปลี่ยนในความแตกต่างทางความคิดทัศนคติ ได้รับรู้รับฟังและทราบถึงเหตุผลในความคิดและการกระทำ ที่แตกต่างเหล่านั้นทำให้ดิฉันเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งดิฉันได้มีโอกาสเป็นผู้ให้เป็นครูพี่เลี้ยงให้ความรู้ให้คำแนะนำสร้างกิจกรรมแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ และทำให้นีได้รู้นะคะ ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทำให้นีเนี่ยแหละมีความสุขและนีก็แล้วมันก็เป็นสิ่งที่นีต้องการ คือนีนำเสนอไปแบบนี้เลยว่าสิ่งที่อยากเป็นคือครูนะคะ การที่เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ คือความสุขของเรา นีพูดแบบนี้ไปเลยเนาะ อ่ะทีนี้อันนี้คือสิ่งที่แบบว่านีแนะนำเป็นพิเศษสำหรับทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการแบบเดินเข้าห้องสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นกันเลย อ้าวทุกคนคลิปนี้มัน5 โมงนาทีกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวนี้ไปพูดคลิปหน้าต่อแล้วกันเนาะว่า ดีสัมภาษณ์อะไรไปบ้างนะคะ เพราะว่าคลิปนี้5 นาทีกว่าแล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย